My friend สวัสดีครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันใน เกม ROV เช่นเคยนะครับกับ ตัวใหม่ครับตัวใหม่ที่เพิ่งแกะกล่องออกจากปี 3 ปีที่แล้วนะครับเป็นตัวแรกของทุกคนนะครับ ไม่ใช่สีตัวนี้ผมซื้อมา <laughs> ผมซื้อมาตัวนี้ ในราคา0 บาทครับตอนทดลองเล่น ไม่ <laughs> มีใครขำเลย เฮ้ยไม่วะ โอ้โหเราต้องไป เฝ้าป้อมล่างนะครับไม่งั้นก็ แตกกระจุยกระจุยกระจายไปเลย เฮ้ย โอ้โห ไปกันฟาร์มหน่อย ลาดคลิปกันดูได้ นะครับเซตผมจะออกเป็นเซต อะไรดีวะ นะครับเซต ซอยเร็วนะ ท่านคราวโดนเปิดแล้วนะครับ ท่านยมบาลโดนปลาไหลฆ่านะ เอาไปตี ตีไปตีไป แวนตานี้มันก็แวนแผ่นนี้ก็ใช้ได้อยู่ถ้า มีคนโหดจริง ไม่อยากคุยนะเริ่มเกมเลย พูดเยอะนะ เฮ้ยตัวผีเสื้อนี่ ตรงไหนเพื่อน นี่ ให้เราถอยหลังไปชิดฝานะครับไม่งั้นเรา ตกไม่สวย เอ้ยเอาดิเพื่อนมา มีรอดแล้วเนี่ย ปุ๊บอะชุบโอ้โห ชุบอะชุบ แบ่งๆกันก็ได้นะเกียรติคิวอะ ตีครับตีโอ้โห วันมาแล้ว ตัวนี้ทักษะคล่องครับเมื่อประมาณแพทที่4แพทที่5โคตรโหดเลย แพทนี้มาก็ใช้ได้อยู่ เราก็ต้องมาใส่อย่างนี้โอ้โหถอยกันครับโอเคครับถอย สู้ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจะเคลียร์ มันนวลเนื้อทำไม ผมตายนะครับตำรวจรอดไหม รอดนะ ไม่กล้าเข้าอะ ปล่อยกัน เราจะไม่เสียป้อมครับ เอาไปวับตรงนี้เลย ไหนมันแน่วะเนี่ย มันกำลังจะไปตีคีข้างบนนี่ครับคุณผู้ชม ข้างบนว่าไงครับ เฮ้ยเปิดป้อมเลย นี่ ขู่ไว้ก่อนนะครับขู่สู้เราต้องเปิดแชทนะ Hello my friend มันจะว่ากดไลค์ครับ เฮ้ยเป็นจังหวะที่แบบได้เปรียบเมื่อกี้ โอวะโอวะ ข้างข่าวข้างข่าวกำลังแย่งคิวนะแย่งกันคิวนะข้างบน กี้ผมก็ไม่ได้แย่งนะ <laughs> วิ่งไปติด นัดเดียวนะหายขนาดไม่ได้ออกสายเวทนะเนี่ย สายเวทก็ใช้ได้ดีนะใช้ได้ดีมากแต่ ถ้าอันตีหายก็ใช้การใช้งานไม่ได้ ปล่อยครับรีบทำครับ เดี๋ยวชาวบ้านเห็น มาดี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  น้องชายไอ้ อุ้ยท่านผู้ชมครับเราคิวได้แล้ว เราจะปล่อยป้อมล่างว่างไม่ได้นะครับอย่าให้ป้อมที่เราอยู่แตกนะครับไม่งั้นเสียหน้าไปหมด ไปจะได้เสียครั้งนี้ไหม คงไม่นะเราไปทัน ชึบเราก็ เราให้ป้อมเราแตก แลกอันติเลย ออกก่อนดีฟาร์ม ปุ๊บจุย ปุ๊บจุย ปุ๊บจุยเอ้ย มุรัดครับปุ๊มุรัดเอ้ยมันรู้ทันว่ะไอ้หมอเนี่ย ไงครับช่วยเพื่อนไหม ผมช่วยไปก่อนนะแต่ผมไม่ไป ตาย จริงไฮยาเตะกับตัวใหม่ครับมันเรียนท่า <laughs> มันเรียนแบบท่าแวนครับแวนคือต้นตระกูลที่แท้จริงนะจริงเขาต้องไปช่วยเพื่อนครับแต่เราเฮ้ย อย่าลืมครับอย่าลืม ไปช่วยเพื่อนนะครับท่านผู้ชม บางทีเราไม่เห็นนะเราก็ว่าเลือด จะเยอะจริงนิดเดียวนะถ้าเราไปเมื่อกี้เราอาจจะได้นะแต่ ฝั่งมันก็ได้เพื่อนเราไปแล้วครับ เราก็ได้ป้อมดีกว่า คุ้มดีกว่าครับ คุ้มนะครับเอาป้อมกัน ปุ๊บ เซฟซ่าเลย แวนใช้ได้นะครับ ซีซั่นนี้แวนใช้ได้ลงแรงผมก็เห็นนะ ฝั่งผมก็ชนะนะตอนผมเป็นคนฟาร์มนะชนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นฟาร์มไม่แน่นะครับแต่ผมเล่นแวนชนะโดยทุกตาครับซีซั่นนี้เพราะ เขาประมาทแวน เขาไม่ออกของเวทเลยนะตอนที่เราแบบ เลือกแวน เขาก็รู้ว่าแวนเล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่ง ที่ไหนได้เล่นมาเยอะนะมากไปดูสถิติหูแล้ว ชุบชุบ กวน ชื่ออะไรเนี่ย ตัวเอวถึงกับหนีนะครับท่านผู้ชม ออกไปเราก็ออกเป็นของการบ้าน เป็นนี้ดีกว่าเสื้อ เป็นฟอสเคปเลย ปุ๊บ สุ่มนะครับสุ่ม เราก็ถอยนะอย่าสู้นะครับ ท่ามันแรงจริงนะเว้ยไอตัวหันมุรา เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิ เล่นกับเด็กมาหน่อย ฟอร์มนี้ให้ตีไม่ตีนะครับท่านผู้ชม ว่าไงว่าไง ยืนโด่งหัวตะโคนะฮะ ว่าไงครับท่านผู้ชม รอเดี๋ยวรออย่างเดียวรออย่างเดียวเขียวพ่อโอ้ว่าไง อ๋อ ทำไมมัน ชุบ เกือบตายนะครับ เฮ้ยขอวับตรงนี้ได้ไหม ขอวับตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งจบเพื่อนไม่ดีไม่ดีไม่ดีปล่อยเด็กเอาไว้ก่อน ยื้อนานไม่ตายเฮ้ยขอร้องขอบัฟหน่อย โอ้โหเพื่อนไม่มีความแบบ สุดยอด ไปตายกันหมด บอกให้ถอยไม่ถอย สู้ได้วอขาดว่าไงวอขาด เฮ้ยเกมมันขาดแล้ว วอขาดเกมมันขาดแล้วครับ เราต้องออกชอยครับ อย่ามาแย่งผมมันไม่เอาไม่เอานะเด็กๆอย่ามาแย่งผม ผมแก่แล้วผมแก่มา3 ปีแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับแก่มา3 ปีแล้วครับ ชุบชุบชุบ ชุบ เฮ้ยข้างหลังมึงไม่ดูเลยเฮ้ย ว่าไง ท้าย โอ้ ทำไมครับผมมีแบบ <laughs> ผมมีที่เป็นคือชีพ เราจะไม่ตายอีกรอบให้อีกรอบที่ใช้ สัตว์ชูสตรูสตรูเราเป็นคาสตรู มาทำเนื้อจากทำเนื้อจากทำแกงแกงดิ แน่ลงทันแน่ไปไหนจ้าน้องสาว โอ้ดู บ่าวอย่าทำหนู พ่อค้าอย่าทำหนู มาครับปิดเกมครับปิดเกม รอช้างได้ครับ พอเถอะครับพอเถอะ ว่ามันน่าจะมาลุมผมนะครับท่านผู้ชม
Always one step ahead.
ชุบชุบชุบอ๋อตอนนี้จะไป ข้าน้อยนายตายนะ เราถึงกับเลขแล้วโอ้โหไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอย่าฝืนนะตายแล้วก็อย่าฝืน ฝืนจริงๆว่ะ มาดันคนเดียวเพื่อนเขาแบบ อย่าออกห่างจากเพื่อนนะเมื่อกี้มันเป็น สิ่งที่แบบโชว์โหดเกินไปเฮ้ยเพื่อนข้างหลังอ่ะข้างหลังได้แล้วได้แล้ว อย่าปล่อยเกมไว้นานเดี๋ยวตายกันหมด วัวขาดไปช่วยวัวขาดก่อนวัวขาดตายครับท่านผู้ชม โธ่ นี่ฆ่ามูหลาได้นะครับ เฮ้ยฆ่าอีกตัวได้นะเพื่อนอีกตัวอีกตัวอีกตัว ในมุม ถ่ายเป็นโค้ดนะ ตอน เล่นไปอีกอย่าง โอ้โห ยืนมันดิ้ง อย่ายืนนานนะท่านผู้ชม ยืนนานไม่ดีจริงๆดูผมเป็นตัวอย่าง เชี่ยโอ้โห ขออภัยในคำไม่สุภาพนะจะมีหลุดบ้างบางคำ โหดเลยวะโหดเลยวะ อยู่ไหนจ๊ะน้องสาว นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เสร็จเราเป็นอย่างไรนะ ครับลงครับ เราอย่าปล่อยให้เกมขาดไปได้ครับเพราะฝั่งเรามีวอลขาดครับโอ้โหเร็วครับรีบจบครับรีบจบ รีบจบ ยื้อไว้นานอย่ายื้อไว้นานเลยเบบี ชุบ รู้ทันนะถึงตานี้ไม่ได้ Legendary แต่ พี่ก็อยากปี้นะเฮ้ยไม่เข้ากันครับ มันไม่เข้ากันครับท่านผู้ชม ว่าไงครับตอนนี้ ผมเลขอาชีพครับสุดท้ายก็ <laughs> ชนะครับ เนี่ย การเล่นแวน ตาแรกของผมในซีซั่นนี้นะครับ เชื่อไหมเนี่ย ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม RV นะ <laughs> สำหรับแวนเฮลซิงมีตรานี้ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ครับอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆด้วยล่ะบ๊ายบายครับ see you